ห้าร้อยครั้งที่หนึ่ง
เออตรงนี้ดังเจ็ดจุดห้า ข้างบนมันตรงนี้สิบแปดจุดสอง
ข้อ
นี่ตรงนี้ไหมสามแปดจุดหนึ่ง
ห้าร้อยครั้งที่สอง
ไม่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  เจ็ดจุดสี่ ต้อง
ตรงนี้
สิบเจ็ดจุดเก้า
เออนี่ตรงนี้ดังกว่า
ดังดังกว่าปะ สามแปดจุดสี่
ห้าร้อยครั้งที่สาม
เจ็ดจุดเจ็ด
อืมดัง
ตรงนี้ สิบแปดจุดหก
ดังขึ้นมา
สามแปดจุดสาม
หนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง
ตรงนี้
อืมตรงนี้ดังชัดเลย
หกจุดเจ็ด ยี่สิบห้าจุดสี่ ไม่ตรงนี้ปะ
อืมตรงนี้ดังชัดเลย
สามเก้าจุดห้า
หนึ่งพันครั้งที่สอง ตรงนี้ดัง
เจ็ดแปดเจ็ดจุดศูนย์
อืมตรงนี้
ยี่สิบสี่จุดสอง
ตัวนี้ดังกว่า
สามเก้าจุด
ดังกว่า
สอง
หนึ่งพันครั้งที่สาม ตรงนี้น่าจะอ๋อดัง
หกจุดหก นี่ไหม ยี่สิบสี่จุดหก ตรงตรงนี้
อืม
สามแปดจุดเก้า
พันห้าครั้งที่หนึ่ง
ตรงนี้ปะ
อ่าถูกแถวนี้ดัง
สิบสี่จุดแปด นี่ ยี่สิบหกจุดสอง
อืมแถวนี้
สามเก้าจุดสอง
พันห้าครั้งที่สอง
เนี่ยเนี่ย ตรงนี้สิบสี่จุดห้า ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตรงนี้ สามเก้าจุดสี่
พันห้าครั้งที่สาม
นี่ตรงนี้ สิบสามจุดเก้า นี่ตรงนี้ยี่สิบหกจุดหก นี่ตรงนี้ สามแปดจุดเก้า